ผมมละอืมไปะวโปโกาอยังโปกาไม่เลยทีอ้าวมมียแล้วก็เต็มอมอืมมหมละไอไอทับบหนอย่ามเอาเมาเวิ่มอีงมาได้ใช่อยู่วันีเอาเนี่ยมาเนี่ยหมดละถ้าจะเข้าเข้าเข้าด้านบนตรงแต่งดินใ้มันดูดีหน่อยเดี๋ยวผมจะคุยกับพี่ไม่เราจะได้คุยพี่จาถูก้าะไมะมมเปี้ยวๆหวานๆเปรี้ยวๆน

บ่ไว <ladım> ้ต mm. no. okay. ่อมาบ่ไ <mayonnaise> ว <ahan princi iner> ้ต่อมาอ้าวไม่าอ้าอยู่จนเขาว่แค่นี้พวกที่มได้่บ้านน้วนะอืทำอะไรบ่ไกไ็นงคือทำทำไมปได้สิแบบแบบบแวัดดียม่ไว่าทำห้เขาดูถ่ายรูปทักทักฐานนึงนี่ครับมันดูดีที่สุดอ่ะ